คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ บางเคสบางกรณีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปละ แต่ว่า ลึกๆในใจเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังเหมือนเขายังเห็นคุณอยู่ในใจของเขาอยู่อะค่ะ อย่างนั้นด้วยความมั่นคงนะคะ อาจจะแบบโอเค ด้วยเหตุและผลอะไรต่างๆ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีการเปลี่ยนแปลง เช่น อาจจะต้องจบ อาจจะแยกย้าย แต่ว่าความรู้สึกในใจมันไม่เคยเลือนหาย มันยังคงฝังอยู่อย่างนั้นอย่างมั่นคง 2 บางเคส บางกรณีก็เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ ด้วยกันเขามองเห็นภาพในการที่คุณกับเขาอะค่ะ จะค่อยๆเติบโต growth แปลว่าเติบโตนะคะ ไปในความสัมพันธ์ด้วยกัน เขาอยากจะบอกอะไร Darling, thank you for coming into my life. ที่รัก ขอบคุณนะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน ไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ด้วยกัน หรือห่างเหินกันไปแล้วค่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าความรู้สึกดีๆ ความรัก ความปรารถนาดีที่คุณมอบให้เขาเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจ มันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาแบบ อยากจะทำอะไรดีๆนะ ในชีวิตมากมายเลย คุณไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะ มีอิทธิพลต่อใจเขามากขนาดไหน และในขณะเดียวกันในวันที่เขาอาจจะเบื่อเซ็งกับชีวิตนะคะ แต่เหมือนแบบกำลังใจจากคุณเนี่ย มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาอะลุกขึ้นมามีไฟได้อีกครั้งเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะห่างกันไปหรือยังอยู่ในชีวิตอยู่ก็ตามแต่ I'm yours เขาบอกว่าเขาเป็นของคุณ ตอนนี้ไม่ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาจะอยู่ในรูปแบบอะไรก็ตาม หรือว่ายังอยู่ในชีวิตเนี่ย เขาเนี่ยค่อยๆเรียนรู้นะ อยากจะเรียนรู้ หรือค่อยๆปรับตัวเข้าหาคุณ ซึ่งในคำว่าค่อยๆปรับตัวเนี่ย มันก็อาจจะแบบ เขาก็อยากให้คุณเข้าใจเนาะ อาจจะต้องใช้เวลากับเขาหน่อย จะได้ไหม แต่เขาอยากให้คุณรู้ไว้ว่าเขาอะค่ะ นะคะ อยากจะเป็นแบบ อยากจะทำงานกับคุณเป็นทีมเวิร์กหรืออยากจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณ สอง อีกนัยหนึ่ง ถ้าคุณกับเขาอะค่ะมีความต่าง ไม่ว่าจะเป็นต่างวัฒนธรรม ต่างการเลี้ยงดูอะไรก็ตามแต่ เขาพยายามเรียนรู้นะคะ ที่จะแบบว่าเรียนรู้ในความต่างของคุณและเขาอะค่ะ เพื่อให้เราสองเนี่ยเข้ากันได้ บางคนอาจจะต่างชาติด้วยมั้ง เขาอยากจะเรียนรู้อะค่ะ วัฒนธรรมของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยให้เติบโตได้อย่างสวยงาม บางเคสที่อาจจะห่างเหิน และไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ เขาอยากจะกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณอีกครั้งด้วยล่ะ เขาอยากจะบอกอะไร Every time I've been in the places of us, I almost die thinking of you. เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาไปเยือน ไปในที่ที่คุณกับเขาเคยไปด้วยกัน บางคนก็อาจจะห่างกันเนาะ แล้วเขายังอยู่ที่เดิม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วหรือแม้กระทั่งก็ไม่ได้จบหรอกแต่แค่มีบางช่วงที่มันห่างกัน เวลาที่เขาไปที่เดิมๆที่คุณกับเขาเคยไปอ่ะ เขารู้สึกคิดถึงคุณใจจะขาด บางเคสถ้าไม่เคยไปไหนด้วยกัน อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เห็นเรื่องราวที่เคยคุยกันไว้อ่ะ หรือบางสถานที่ที่เคยคุยกัน มันขึ้นฟีด ก็รู้สึกเหมือนดึงใจเขานะคะ ให้คิดถึงคุณตอนนี้ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ มันอาจจะมีเรื่องยากบ้างอะไรบ้าง ที่เข้ามากระทบกระเทือนในความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขาก็อยากจะไปต่อนะ ขอเวลาให้เขาคิดทบทวนก่อนว่า เขาจะรับมือหรือจะจัดการกับความยากตรงนั้นยังไงก็อาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามากระทบในชีวิตของเขาเอง ซึ่งมันก็กระทบกับความสัมพันธ์อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมสมมติว่าเขาอาจจะสะดุดเรื่องงาน เขาก็ต้องดึงใจไปโฟกัสเรื่องงาน กระทบความสัมพันธ์ไหม กระทบ เพราะอาจจะไม่มีเวลาที่ให้กับคุณ ประมาณว่าเขาอาจจะขอเวลา หรือขอคิดทบทวนก่อนว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่เข้ามากระทบ เพื่อให้ไม่สะเทือนในความสัมพันธ์ หรือสองอีกในหนึ่งอะค่ะ ถ้าเกิดห่างกันไปแล้ว ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จริงว่าเขาควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์ แต่ขอเวลาอีกนิดนึง เขาใกล้จะรู้แหละว่าเขาควรจะต้องทำยังไงนะคะ I so much wanna be with you เขาอยากจะอยู่กับคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะห่างกันไปแล้วหรือยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยนะคะ